ครับสวัสดีครับสวัสดียามสายๆครับผม ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน เอา นี่ครับ เออ เหลาครับผม เหลานี่สุดจัดแล้วนะ ขับลงเทเลอร์ขับลงเทเลอร์ขับขึ้นเทเลอร์ได้แล้ว อันนี้ก็ จะเอาไป ขึ้น แท่นล้าง อ่ะหมุนก็ดูต้นไม้เขาด้วยเด้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยเจ้าของเขาหวงนะ เออเอาหมุนมาหมุนทางไหน เอาไปฝั่งนู้นครับกลัวชนต้นไม้ชนต้นยางไม่เป็นไร แต่อย่าชนต้นต้นไม้ฝั่งนี้ อ่านี่ ทำไปเลยเล่นไปเลย เป็นโอกาสของเราแล้ว ที่จะพัฒนาฝีมือ อ่าจะทำการล้างครับเหลา นี่เอาต้นนี้ออกนี่โล่งเลย เข้าออกแบบสบายๆเลย ต้นต้น ตูดแมคโครเนี่ย เลยจะย่ำย่ำบ่โอ้ยไม่ต้องย่ำหรอกลูกพี่เอ้ย แน่นแล้ว เจอฝนครั้งเดียวลูกรังอย่างเงี้ย แน่นเลยลูกรังเม็ดใหญ่นี่ รถเข้าออกเข้าออกก็แน่นแล้วนี่ ไม่มีลื่นแล้วทีนี้ ลูกรังเม็ดใหญ่สวยงาม แข็งโป๊ก เดี๋ยวเราเดินไปดูต้นไม้ที่เราปลูกดีกว่าครับ ออก ออกกิ่งก้าน ใบเยอะหรือยัง ทำเป็นวงเวียนครับ นี่สองต้น โอ้ อันนี้ก็ใบร่วงแล้วก็งอกใบใหม่มาแล้ว รอดแล้วต้นไม้ทุกต้น เหลือแล้วต้นเนี้ยล้อมซับนี่ ล้อมซับนี้ใบร่วง ออกใหม่หรือยัง สวยงามมาก โอ้ อันนี้ล่ะ อันนี้ออกยังนี่ ออกแล้วเริ่มออกแล้ว อันนี้ออกแล้ว โอ้ อันนี้เดี๋ยวเหลือแต่ตอ มันแบบไหนเนาะนั่นน่ะ โอ้เหลือรถไถครับรถไถยังไม่ได้เอามา ถ้ารถไถเอามารถไถมาลูบนี่ ปาดลูบ สวยงามเลย เสร็จงานหมดงาน งานหมด เงียบเหงาครับไม่คลึกครื้น ถ้าแต่ก่อนนี่คลึกครื้น แยกย้ายกันหมดทีมงาน อะไรครับ อะไรนี่
พวกกุญแจ
เอาไปใส่อะไรอะรถฟอร์ดเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม พีทีเขาจัดให้ป่ะ
วันนี้ผมซื้อมา ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบแล้ว
ครับ
แล้วก็เลยจะมาขายให้ผม
ครับเอาแค่ร้อยเดียวพอ
<laughs> เอาครับครับครับได้ได้ไม่เป็นไร
ยอมขาดทุนห้าสิบบาท
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ เอาไหมนี่
โอ้เอา
ร้อยหนึ่งเนาะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวหักกันเลย
ได้ได้ได้ นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราน้อยครับไปกินข้าวก่อนครับ กินข้าวก็ จะมาทำการล้างเจ้าฟ้าใส กลับมาโกดังก็ต้องฉีดน้ำล้างเนาะ ออกงานแต่ละครั้ง ก็เห็นผลครับเขาว่างั้น นี่โอ้เหลาปั๊มไอ้ไอ้นั่นน้ำไว้ได้นี่ สูบน้ำไว้ได้ แต่กว่ามันจะเต็มเนาะสายยางเล็กนิดเดียว อืม ก็เดินวนเวียนอยู่กับโกดังนี่แหละครับ เราก็ไปกินข้าวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะมา ให้เราให้ดูเหลาล้างรถอีก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บายบายครับผม โอ้ หมดงาน หมดงานวิ่งก็นอนพักผ่อน พักตามอัธยาศัย เออนอนไป ขอแบบสุภาพสุภาพนะครับ อย่า อย่าพูดแบบคำก้าวร้าวออกมาเนาะ ขอแบบสุภาพสุภาพหน่อย